เวลา 18:37 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิพร้อมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสครบ 60 ปีวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มเครื่องหมายมูลนิธิเหรียญทองคำที่ระลึกและหนังสือที่ระลึกครบ 60 ปีวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายมูลนิธิแก่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ปฏิบัติงานเกิน10 ปีและพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติแก่ผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนมูลนิธิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2505 จากเหตุการณ์วาตภัยพายุโซนร้อนแฮเรียตที่พัดเข้าแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถานีวิทยุอส.ประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา บริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย เมื่อนำเงินบริจาคไปช่วยเหลือประชาชนระยะแรกแล้วยังเหลือเงิน 3 ล้านบาทจึงพระราชทานเงินเป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2506 ชื่อมูลนิธิหมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ต่อมาปี 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภกเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและพระราชทานแนวทางการปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เป็นระบบ รวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อนโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยพื้นที่ต่างๆให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยไปแล้วกว่า 5 ล้านครอบครัวรวมกว่า 18 ล้านคน ด้านการศึกษามีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อการสงเคราะห์ 787 คน อันหนึ่ง ในโอกาสครบ 60 ปี พระราชทานกำเนิด พระบรมราชานุญาต ให้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา 20 บาท ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์มูลนิธิ พร้อมข้อความแสดงการครบ 60 ปี โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับทุกท่าน ในโอกาสที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เจริญยั่งยืนมาครบ 60 ปีในวันนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ได้ปฏิบัติ บริหารงานเพื่อสนอง และสืบสานพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรด้วยดีตลอดมา การ ดำเนินงานของมูลนิธิ ที่ได้ให้ความช่วยเหลือ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวแก่ผู้ประสบสาธารณภัย และผู้ได้รับผลกระทบนั้น มีผลสัมฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์ มาช้านาน นับเป็นอนุสรณ์สำคัญของความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเสมอมา ทุกท่านจึงควรจะได้ ภูมิใจและร่วมกัน ปฏิบัติพัฒนางานของมูลนิธิ ให้ดำเนินก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืบไป ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยอย่างยิ่ง และขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน